เพื่อที่ได้เอาตัวนี้ให้ครับ
สวัสดีครับ เจอกันช่องแอดลั่นทุ่งครับผม ห่างหายไปนานครับ มานั่งหลินมาชิวๆครับผม อยู่แถว ลำบัญชาติ แถวๆแบบเรือ ขามฝั่งครับผม ดูบรรยากาศ ลมเย็นๆ ตรงนู้นก็ ภูสิงห์นะครับ กับทีมงาน มาด้วยกันสามคนครับผมไอ้ใหม่ครับผม
สวัสดีครับผม
แล้วก็ผู้บ่าวเล่าครับผม
บ่าวเล่าวะ
เออ เออ
กลับมากลับบ่ได้
โอ้วิวนี่คือสวยแต่ว่าถ่ายรูปนี่
ฟังผลสวยกว่า
บอมันจะมีหญ้าแบบสีทองจังหน่อย โอ้สวยสวยเดี๋ยวมันมีแบบสายแคมปิ้งอีกกลุ่มหนึงครับผม เป็นครั้งแรกคือกันที่เฮามานั่งเล่นอยู่นี่เฮาก็มีแบบนั่งคุยกันธุระธุรัง
ก็เฮาก็เป็นถือว่าเป็นผู้บ่าวรุ่นใหญ่นะฮะก็เฮาก็คุยกันก็นั่งกินชิวๆไปแล้วก็คุยกัน
ครับ
เรื่องการเรื่องงานเรื่องชีวิตที่ผ่านมาประสบการณ์เรื่องเก่าๆก็เป็นการม่วนแล้วก็ได้ฟีลอีกแบบหนึ่งฮะ
แม่น
อ่า
อ่าครับผมบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันนานครับสวัสดีทักทาย เอฟ ซี นะครับผมมาเด้อครับผมมาเล่นชิวๆเบิ่งลมเย็นๆกับแดดร้อนๆบ่มีครับผมย้านแดดแล้ว
โควิดบ่มีเลย มันเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่
สองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์ได้ไหมบ่ได้ถ่ายคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะพาชิวๆ
บ่ตื่นกล้อง
กับตื่นอยากอายอยู่ <laughs> อยากอายกล้องอยู่เด้นี่ว่าสิล่ะ เฮ็ดแต่เวียกครับผมทำแต่งานเบิ่งหน้าแหลหน้าดำเบิด เดี๋ยวผมจะพาถ่ายบรรยากาศชิวๆมื้อนี้ก็บ่มีเมนูอาหารครับผมมาเล่นมาเที่ยวมาคุยกันสนุกสนาน จะรอเจอกันครับผม ว่าเราจะไปอิหยังต่อ หลังจากที่เราไปเที่ยวมามาเด้อครับ พี่น้องมากินข้าวดึกนำกัน
ต้องกูบ่
มีก้อยหอยฝีมือผมเองแล้วก็ย่าง
ไหนก็ได้ ครับ
ปลาครับผมแซ่บๆแล้วก็
ดำบ่หัว จักบ่ได้เบิ่ง
ตำหมกถั่ว นี่หน่อไม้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  หลายๆคนมากินนำกัน มีน้องไก่น้องวิลล่ามากินข้าวด้วยกัน แล้วก็
เฮ้ย
เบาเธอจิต แล้วก็
ออกกล้องน้ำเนี่ยครับ
บ่
อยากออกกล้อง
เฮ้ย
หิวแสงหมดเลย
นานๆที
หิวแสงหมดเลยหิวแสงหมด
นั่น อีสานบ้านเฮานอนบ่มีโรคบ่มีภัยกินได้สะดวกสำบายครับผม
นะ
ใส่น้ำปลาไปเลย
ไอ้ไม่ไอ้ไม่สิตำแจ่วย่างหมูครับผม
ครับใส่ชูรสกัน
แม่น
บ่ลุ่งครับ
ใช้ได้หลายครับผม
เฮ้ย คือใส่หลายเลยวะ
ได้หลายบ่ได้ครับ
บ่บ่ ยังยังบ่เครื่องที่ใส่บาดแรก
นั่นบ่
ไปซองเบิ่งแล้ว
อันตำบักพริกเออคือ คือใส่ไปหลายเลยมาตำบักพริก
โอ้ยเครื่องโคก
คาแขนน้ำปลา
เครื่องโคก
เพิ่นนี่ผู้เฒ่าเขาก็สอนมาอยู่แล้ว
ผมเบิ่งแล้ว
ใส่หลายแซ่บหลายบ่
เออแม่นนี่ไอ้ไม่ตำแจ่ว นี่เมื่อกี้กับย่างหมูมันพอย่างไหมนี่เพิ่น ว้าว
อย่าไม่
นี่ล่ะ
อย่าง ประกันดำนะครับ
ประกันดำ
ไม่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 ครับ
กันนี้เลย
<laughs> ต้องดำอยู่แล้วนะ เออนี่
อันใช่อันมักนาวแต่ว่ามันเป็นคือจักตำบักหุ่งจังไดก็บ่จัก
ให้ผมตำให้อยู่ซิมอยู่บ่
บ่ได้พ่อผมตำให้เมียผมกิน
บ่โอ้แสดงว่าผมกินบ่ได้
ครับ
ผู้อื่นกินเมื่อไหร่เนี่ย
ตอนนี้
กะบ่รู้คือกันครับกินได้ก็กินครับ
ผู้อื่นกินเมื่อไหร่
<laughs> เออให้แต่เมียกินเนาะ
เพราะว่ามันบอก เพราะว่ามันบอกว่าเต่าให้เมียกินคนเดียว
นัวโคตรๆได้เลย
โอ้ย
แต่ก็ใส่ถึงกับครัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยตีตีส้มหน่อย
เอาชิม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 โอ้ย
ไว้พอบอกไหม
ผู้หนึงบัวนี่ผู้
กูว่ากูสิซิม
ผู้นี้จะชิมอยู่
ครับผม มันบ่มันนะฮะมันเป็นแห้งๆนะ
อืม
ได้ปะ
ขอทางจิ้มนี่จิ้มเปรี้ยวๆเลยแซ่บคักว่ะ
อืม
นี่น้ำใช้น้ำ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 จิ้มเออเขาซอยเขาซอยเทียเดียวกัน
ใช่ บ่มีมันเลย
เอารอรอชมไปเรื่อยๆครับนี่แหละผม นี่แหละผม เนี่ยช่ำๆมีทั้งเนื้อหมูเนื้อปลาแล้วก็แจ่วสูตรไอ้ไหมครับผมแล้วก็
เนื้อหมู แซ่บเลย
ผัก ตำบักทั่ว
ต่าง
ก้อยหอยเชอรี่ นี่แล้วก็น้ำจิ้มสูตรเด็ดแล้วก็ผัก แล้วก็เนื้อนุ่มๆ
ผมซอยอยู่แต่ว่า
เนี่ย
แรงพี่ลงพี่ลงอะไร
ชมบรรยากาศ
จะไป
โอ้ย
เดี๋ยวผมจะพากินข้าวกันเลยเด้อครับผม อ่ะชิมเนี่ยชิมเนี่ยเจ้าของบ้านอันนี้ก็ คุณลูก คุณจอยมูเอิญจอยแต่ว่าเพื่อนเพื่อนเอิญเถิด
มุ้ย
คุณพ่อครับผม
มุ้ยพระจักข่อยหรอก
เออ
ข่อยคนลึกลับ
กินข้าวแลงนำกันครับผม นะ
ผมเป็นเชฟครับ
จับแล้วจับมา
อ่าอันนี้เป็น
เออ
บ่าวจอยเป็นเชฟฟังลาว
เออ
บ่าวอาร์ตเป็นเชฟหอย ผมเป็นเชฟ หมู
บอกเลยว่าผมเฮ็ดหอยแซ่บแต่เด้ครับผม
เห็นปะ
แม่น
แต่ว่าบ่ค่อยมีน้ำเนาะหอย
มันมีอยู่มันชุ่มฉ่ำจังหน่อยแต่บ่มีหลาย
มันบ่มีเลยล่ะเนี่ย
มี
เขาหัวเอามันไป
ใส่
เบิ่ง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 สิพาสิพาคุยเอาคุยเบิ่งกันนะ
เอา ไหนหัวแสบบ่แสบ
บอกเลยว่าหวานผงชูรส
แม่
เออ
จะกินวะเนี่ย
แต่ว่าหอมกว่าขัวไปไหม
อืมเข้ากัน
นี่ละเป็นไง ได้เอา
ตอนปรุงเครื่อง
เออละ
เข้ากันเข้ากัน
เดี๋ยวซอยซ้ำนี่ก่อนเนาะ
เออไม่กินไม่กินไหมมันกินบ่เบิดดอก
บ่ผมเอาลูกก่อนต้องให้เมียกินก่อนครับผมโคตรหักเมียไหม
เออนั่นล่ะ ฝานให้เมียกินก่อน
ย่านบ่หูจะเว้าดูแดงหน่อย
น้ำจิ้มสูตรพิสดารก็แซ่บเนาะ
แม่นบ่ได้ยืนบ่
ใส่ทั้งปลาแดกใส่ทั้งข้าวคั่ว
เออจังซี่แม่นจะได้กินเทื่อหน้า
เออย่องดิ
อืม
ที่บ้านใส่ทุกอย่างเลย
เบิ่งเบิ่ง
จำ
อืม
เบิ่งเบิ่ง
สูตรบ่ได้แล้วล่ะ
แต่ตำบักทั่วมึงน่ะใส่ฮอดพริกไทยนะจะบอกให้
อืม
เอ้ามาดิ
ไม่อยากจะขอหวัง
เอาไปเถอะ
มันจะเขาวัง
มันก็แซ่บอยู่เลยแก้ว
อืม
หืม
แซ่บอยู่ ฝีมือดีอยู่
อืมบ่เป็นหยังไว้เนี่ยก็จะอิ่มหรอก
บ่เป็นหยัง กินกิน ไอ้เอาก่อน
ก็จะอิ่มแล้ว
เออกินใน
นี่วันนี้
น้องใหม่กินนะ
ก็หอยอาแซ่บเลย
มักอะไรกินอันนั้นเล่น
เดี๋ยวจะพาชิมนี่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 ของแท้นี่
เจ็บท้อง
จะกินหยังวะ
เมนูเด็ด อันเพื่อนไปทำงานอยู่ลาวโดนละก็มาตำสูตรลาวให้กินนะครับผม
มันเป็นตัวอยู่หน้าเลย
ทั่วปลูกเองเนี่ย
ตัวบุกเองเนาะ น้ำใหม่เลยไหมนะ
นี่ไม่ดูนะ
อ้าปากกว้างอย่างไปเลยลูก
โมแมนแต่บักแตง
อืม
เอามาช่วยมากินก็ได้
แตงกินยาก
เฮ็ดกินเองแซ่บเองปลูกเองปลอดภัยไร้สารพิษ
น้ำจิ้มไหม
สูตรเปิดพิสดาร
แม่น
เพราะว่ามันก็
จะให้จะให้ลูกย่างไปห้างคุณแล้วมันรู้ด้วยจัง
เจ้าของร้านอาหารนะครับนะมันก็ดี พ่อกินนี่หรอก
นี่แหละอีสานบ้านเฮา
เสียงมันลง เสียงมันลง
โรคภัยบ่มี
มาตัวน้ำบอ หมากแตงบอครับ <laughs> เอา ลูกชิ้นมีหูไหม